มึงเอาอะไรกับเกม Minecraft วะน่ะ
โอ้ยติดไฟ
ลบออก เอาออกไปหน้ามัน
โดนซอมบี้ตีอีก
ซอมบี้เกิดไอ้เหี้ย
มาวินมา
โซโล่เดี๋ยววันนี้
ว้าว
มึงให้มันระเบิดทำไมวะกูสร้างบ้านแล้วเนี่ย
กูก็อุตส่าห์ตีอย่างไกลนะเอ้ยตีแล้วถอยมาแล้วเว้ยเดี๋ยวค่อยตีเดี๋ยวค่อยสร้างใหม่ สี่บล็อกเอง ไอ้วิน <laughs> จะตาย
มันถ่ายหมดแล้ว
เลือดกูเหลือหลอดเดียวเนี่ยจะปิดบล็อกหาไอ้เหี้ยเหรอ
จะสร้างใหม่อีกอ่ะ
ซีบอมเนี่ย
อ๋อ อ๋อ โอ้ยกูด้วยยกูด้วย
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ปลาหมึกทะเล
วินตัวอะไรวิน
ปลาหมึกไม่ให้ไอตัวในนั้นอะในดันเจียนอะ
นั่นของกูนั่น
นี่ออกก่อน ทำไมน้ำมันดูแบบเอียงเอียงวะ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ไม่รู้ไม่สน
อินฟินิตี้อ่ะ
เอ้า
มันเป็นอะไรเด็กๆกูเนี่ย
เอ้า
What
อืม อะไร
ไฟไหม้
<laughs> ทำเหี้ยอะไร
เบื่อแล้วขี้ค้านเล่นแล้ว วันบล็อก
เอาดิ
อืม ฮะได้เลย <laughs> เน็ตอะไรตอน
มันทำเหี้ยอะไรวะ
โอ้ย
มันทำเหี้ยอะไร
โอ้ยมันบินได้
เฮ้ยบินได้ไงวะโคตรโหด วินเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูเดี๋ยวถ้าต้องทำที่ไกลมันยิงมึง
creeper มา เหี้ยอะไรวะ
นี่ กูว่าอะไรเนี่ย
<laughs>
กูว่าอะไรเนี่ย
กูตายอีกแล้ว บินมาไงวะ
วันช็อตจะ
มาแล้วเนี่ย เอ้ยไปก่อนเลย
ธนูไอ้วิน
ไม่จำเป็น
จำเป็นวินเสียเห็น
เห็นความแม่นกูอะ
เอาธนูไปแล้วก็
เอา infinity มาด้วยดิ
สุดเลยไปวะ เอา วีใจวินมือยิงขึ้นฟ้าวินยิงให้โดนตัวเองอะธนูอะ
อืม เสียมาโคตรเยอะเข้ากู stack เดียว
บินดิบินไปดิ
บินไปไหน
บินกระโดดดิ
อ๋อ
โอ้
กระโดดที่อะไร
อืมนี่กระโดดไปแล้ว ตีวินโซโล่
กูมองหน้าหมด
กูช่วย
เออมันไม่โดนจริงเลย กูต้องการบล็อกนะ
อะไรเอาทำไม มึงเอาบล็อกทำไม
กูจะขึ้นไปเคลียร์ข้างบนนะเป็นบินตีเองกูละ
อะไรอะไรอยู่ดีก็พังเองเหรอพี่กูไม่ได้ตีมันพังเอง ตีดิ
เฮ้ยยิงไม่โดน เอา
โง่ไอพี่
เออ เอา
กูใจวินจบละเย่
ทำไมมันจบไปยังวะ
เอ้าเปิดตีไข่แตกไอ้สัส
อ้าวตีใหม่
ยังไง
เอ้ยทำไมกูตี Ender Dragon ทีเดียวตายเลยวะ
ไอ้สัสกูบ้าสเต็งมึงเลเวลร้อยวิน
เหรอ
แล้วมึงอยู่ไหนน่ะ มึงตายอ่ะ
กูลงไปแล้ว มันดูวิ่งไม่ไหวเลยวะน่ะกูวิ่งโคตรช้าเลย
อ้าว พูดจริง อ่ะไวอะ
โง่
<laughs> ไวอะ
ไวเกิน